สบายดี เพิ่งอากา สบายดีสบายดีเพิ่งอาก้อยเนาะทุกคน มื้อนี้ เออ มื้อนี้ทุกคน พ่อบอกว่า ลูกเอ้ยกูอยากกินซอยจุเออมื้อนี้ <laughs> เฮาไปซื้อซีนมันบ่มีเนาะแต่ว่าเฮาซื้อของกินมาให้พ่อ ซื้อแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งปลาเนาะเพิ่นบอกว่าแนวอ่อนๆเด้อลูกเด้อโดยเฉพาะตับหวานมันบ่มีเด้อพอเด้อมื้อนี้เออทุกคนเห็นอะไรไหมนี่ไง แบน แบนลังนก แบนลังนกแท้ <laughs> มื้อนี้เนาะทุกคน เขามีโอกาสเนาะซื้อแบรนด์ลังนกแท้เนาะ เบิ่ง อันหนึ่งก็สามแสน สามแสนห้าสิบพันกีบเนาะทุกคน นี่ มื้อนี้ พอเฮาก็บ่เคยกินดอกเฮาก็สิซื้อเนาะเพราะว่า เราจะทำอะไรเพื่อพ่อซะบ้างนะทุกคน เราเหนื่อยทำให้คนอื่นแล้ววันนี้ เราจะทำเพื่อคุณพ่อเรา เออพอเฮากับบ้านนอกเนาะเฮากับบ้านนอกคือการเฮาบ่เคยกิน <laughs> มื้อนี้เนาะเฮาซื้อแกงหน่อไม้ ตำมะคุงปิ้งปลาเออสิเอาไปให้พ่อกินเนาะ นี่แหละ แบรนด์ลังนกแท้ที่พ่อไม่เคยกินเฮาว่าสิซื้อให้พ่อเนาะ ที่ตอนแต่ดนๆแหละ เออมาเบิ่งกันว่าพ่อสิกินแล้วพ่อสิเฮ็ดหน้าไปแล้วเนาะพ่อบ่เคยกินแบรนด์ลังนกแท้เออพ่อเขาเป็นคนบ้านนอกเขาก็เป็นคนบ้านนอกคือกันเนาะ <laughs> บ่เคยกินเลยนี่ใครอยากหัวก็หัวโลด นี่ของกินนะซื้อมาเนาะทุกคน ไป เอาสิเอาไปให้พ่อเฮาพ่อเฮาสิเฮ็ดหน้าเนี่ยได้ว่ากินแบรนด์นี่มันสิแซ่บบ่ว่าหรือว่าข้าวแบบเก่าเนาะทุกคนเนาะ ไปแล้วก็เฮาจะถามว่า พ่อ เจ้าเคยกินแบรนด์ลังนกแท้บ่ <laughs> ถ้าเราตอบบ่เคยกินแล้วก็สิให้เรากินลองเบิ่งนะทุกคน ว่าเราจะทำหน้าอย่างไรบ้างวันนี้เรามาถึงแล้วเราจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดู แล้วเราก็จะใส่หนี้แม่ ยืมเงินแม่สองแสนแต่ดนล่ะแต่บ่ให้บ่ฮู้ว่าสิให้เราเท่าใดเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งกันเลย เออถ้าเฮาบ่ซื้อให้พ่อเฮาเฮาอยู่นำพ่อพายสิซื้อให้เราเนาะ มื้อนี้แหละบักอาโกยจะทำเพื่อพ่อ <laughs> เออก็เฮ็ดอยู่ บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดเนาะ ไปทุกคน ลักเข้าทางหลังบ้าน บ่อยากเข้าทางหน้านี่ บ้านเฮาบ้านนอกได้เด้อ เฮาก็บ้านนอกเนาะคนบ้านนอกคิดได้ซะ มันบ่คือคนในเมืองได้ทางคอนกรีต ทางลาดยามมักตอย <laughs> <laughs> มาถึงแล้วเรามาถึงบ้านแล้วนี่ไงทุกคน
ค่ะ
ได้ปิ้งป้าเลยกะ อีหยังเกาะตำบักหุ่ง แล้วก็แกงหน่อไม้ เออ นี่แล้วก็ไข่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 ยังก็นาง
ไข่
ไข่ยัง
ไข่ปิ้ง
ไข่ปี สวัสดี
ไข่ปิ้งพอใช้มากินไข่ปิ้งอยู่บ่พอใช้ บ่บ่มากบ่เอ้ยแน่นอน ปิ้งปลาเสื่อม แม่นบ่พอ ฮะ
เสื่อม
ปลาเสื่อม
ปลาซี
ปลาเซ่แต่ว่า
อืม
เออ มีใช่ว่าแกงหน่อไม้นี่ถ้าเอาแกงหน่อไม้แล้วมันจังโดนเราแกงใหม่ๆได้ เออ พอจะเคยกินแบนบ่พอแบนซุปไก่เอ้ยแบนรังนกแท้เคยบ่พอ
บ่เคยกิน
<laughs>
อ่าชื่อนมมาน่าให้พอ
เจ้าบ่เคยกินบ่พอ
นมนี่นี่นมเป็นชั่วนี่
เออนะ
กูบำรุงกูนี่
เบิ่งเอามาดูนมมาบ่ใช่
อืม อันนี้กอง
กล่องละพันบ่
พอ สองเส้นก็ได้เลย
เออนมเป็นส่วนนี่ เออสองกล่องก็หกแสนป้ายบ่แม่นซะบ่
อืม
ตอนนั้นเอามาแต่เวียงนะเฮาซื้อฮะฮะ
หกเส้นป้าย หกเส้นป้าย
หกแสนป้ายกินนมอันนี้บำรุงกระดูกบ่จ้ะวะ
อืม
บำรุงหยังก็
บำรุงกระดูกบำรุง นี่แล้ว
หมดจะกล่องเลย
โอ้มันยังกองนึงนี่นะครับ
เปิดจะกล่อง
มันลายแล้วลายแล้ว
ตั้งแต่กินมา เป็นสาวเลยบ่จัก
โอ้พุ่นแล้ว
เออกินนมเป็นซั่วแต่จะบ่เคยกินแบรนด์รังนกแท้เขาโฆษณาในโท่รทัศน์อะดิ
บ ไม่ได้กินจะเทือนะ
เคยเห็น
เคยเห็นบ่พ่อจ๊ะ
เออเคยเห็นอืมเคย
เคยเห็นบ่ แม่ได้เคยกินบ่แม่ เคยหรือบ่เคยจะบ่เคยหั่น
บ่เคยเลยบ่เคยบ่บ่เคย
เออแม่เอาบ่เงินนี่
อืม อืม
เออเอาเลยมานะแม่ บ่ให้เด้อเด้อ
อืม มากินข้าวนะ
นมเอ็นซัว
แค่กินข้าว
กินนมเอ็นซัวจะบ่เคยกินอะไรแบรนด์ฮะ
กิน บ่บ่เคยกิน
อ่าแต่ตอนจะเป็นพนักงานนะเด้อบ่มีไผให้จะบ่
บ่ได้ให้บ่ได้เอา
อย่าว่าเขาบอกของขวัญแล้วจะลองซิม
บ่สมัยนั้นมันบ่มีแบรนด์
เออ <laughs> สมัยนั้นบ่มีแบรนด์นะทุกคน กินข้าวก่อน
กินข้าวเด้อ
เค้กป้าตำมะฮุง เด้ แกงหน่อไม้
แกงมะแม่ก็ ผมมัก
จะบ่มักแกงหน่อไม้ กินแนวอ่อนๆเขาก็เห็นปลาเสื่อมก็ซื้อปลาเสื่อม ปลาเสื่อมกับป้าอีหยังอ่ะนะ นี่ บ่ฮู้ปลาอีหยังนะทุกคน
ปลาไหนเนาะปลาก็
อืม นี่แหละทุกคนกินข้าวก่อน
อืม
ทุกคนตอนนี้เฮาฮอดแล้วเนาะ และเฮาก็สิทดสอบแม่ เงินในนี้ เฮาเอาไว้ว่าสิซื้อเกิบเกิบดูมเนาะ เกิบดูมก็สี่พันล้านกว่านี่แหละเงินอันนี้แม่นสองล้านนะทุกคน แต่ว่าเฮาสิ ทดสอบเราว่า ให้เรานับเอาเนาะว่าเราสิเห็นใจเฮาบ่เฮาก็บ่มีเงินเนาะสิให้เราเรานับเอาเงินนี้ว่าเราสินับเอาเท่าใดเราสิเหลือไว้ให้เฮาเท่าใดเนาะทุกคน เอ้อลองใจแม่ว่าแม่สิเห็นใจข้อยบ่ข้อยก็บ่มีเด้ข้อยสิให้เรานับเอา ไปใช้ ไปให้เอา
พอยัง
ใครเอาอันนั้นปะ เอาเอาแบรนด์ซุปไก่สกัด <laughs> นี่นะทุกคนนี่ เอามา เราอยากได้เกิบดูมแต่เราสิทดสอบแม่ว่าแม่นี่ สิเห็นใจเราบ่ ให้เราอันเราสิเอาไว้ให้เราเท่าใด เอาไว้ซื้อน้ำมันรถ ยิ้ม ไม่ใช่ นี่ไป ไปกันเลย ไปสามแสนห้าได้ไป
ไป
<laughs> กินให้พอกินพอบ่เคยกิน เออมาลกมาเออ เออมันซอยยังแน่นี่ฮะบ่ได้ฮู้จักบำรุงเนาะ กะซ้ำนุ่มหั่นแหละ
แบรนด์ เอ
<laughs> เฮ็ดยังอะน่ะเชื่อมาก
อแบรนด์แบรนด์
อืมสบายดี
<laughs> เอ้า
แบรนด์แบรนด์อ้าวสบายดีสบายดีแบรนด์
เออแบน เอานะแม่
อ่าอ่าเปิดใจมาก่อน
อืม
พอลองกินมึงดูว่าต้องแช่เย็นบ่ครับบ่
มันก็แซ่บแล้วใส่เย็นใส่ตู้ไว้เคยอืม
แช่เย็นก่อนเนาะ เออ
บ่ได้เคยกินเห็นอยู่แล้วอันเขาจ่ายนั่น
เห็นบ่โฆษณาบ่แม่นจ่าย
เออเห็น โฆษณา โฆษณาใน
<laughs> ในโทรทัศน์บ่เออ
โทรทัศน์อันเด้ แบรนด์
แบรนด์แบรนด์ซุปไก่บ่นี่แบรนด์ยังอันนี้แบรนด์ลังนกแท้อันนี้บ่แม่พาซีอันนี้ได้
เหรอ
สีแดงๆสีทอง
ทาสีทองผม
กะอันนี้ก็แม่น
ลังเนาะ
เออลังนกแท้แหละอันนี้หั่น
สีทอง
นี่เห็นบ่อ่านเบิ่งเนี่ย เออ
แบรนด์
เออสามแสนห้า
นั่งลงตอนนั้นแล้วก็เห็นประจักษ์ก็เอามา
อืมนะ
สามแสนห้า
ขอบใจแม่โอ้ยไป
ขอบใจขอบใจลูกขอบใจที่กินบำรุงให้มันสุขภาพแข็งแรง
ขอบใจบ่ <laughs> มาพี่แม่เจ้ามานี่มาไกลๆนี่สิเว้านี่
เอา
เออ
อะไร
เจ้าบ่เคยกินอะไรบ่เจ้าว่า
บ่บ่ได้เคยกินนะมีแต่เห็นซื่อๆนะเห็นเขา
ไม่แต่เคยเห็นในโทรทัศน์
กินโฆษณาในโทรทัศน์นั่นแหละ
เออ
แบนแบน
ปากคือแดง
จะมา
<laughs> เขียวมาก
กระทะ
เด้อ
คิง
อืม
เจ้าซีอันนั้นบ่สิลองใจน้องปัจจนอเอานำเอาเด้อเจ้าสิเอาเท่าใด นำเอาแม่ นำเอาผัด
ขอบใจขอบใจ
นำเอาเจ้าสิเอาเท่าใด <laughs>
อืม
เออ
เอาสับเจ้า
มาต้นมาโต้เขาได้นะฮะ
สับเจ้าจะได้นะ
เอออ้าวช้ำเจ้าอยากได้อ้าว
เอาหมดแล้วก็เราก็บ่มีเงินใช้ถุง
เอาแม่ นับเอาเด้อจะชนะเอาเท่าไร
นะ อันก็ได้กัน
เออ สินับเอาเท่าไร ใช้ภาษาขนมตก
ฮะ
เบิ่งเด้อเราสินับเอาเท่าไรเด้อเราสิ เออ
เอาตัวนี้แหละใส่ง่าย
เออใส่ง่ายอาจจะเอาเท่าไร หมดกุฏิเลยได้เด้อนะฮะ เออ
สิบใบ
ก็เอาสิบเอาสิบ
บ้าคือเอาลายแต่
เอาก็เอาละที่เป็นแม่เนาะ
ล้านหนึ่ง
บ้าหมดเลย ลองใจเลย บ้าทุกคน เรือไหวนี่
ขอบใจขอบใจลูกอ่ะอ่าคำคุณมูลขึ้นเด้อ เหตุงานเหตุการณ์ให้สะดวกขึ้นเรื่อยๆให้ได้ให้ดีให้มีผู้หุ่มห่อ
เอาละอันหนึ่งพอละเออ
ให้เสียงดังๆปังๆ
บ่คอยได้ยังอยู่เงินพอ
เออยังอยู่บ่เออเราแบบเงินเราเองนะ
ยัง ยังหกเจ็ดแสนในถุง
เออเงินเรายังหกเจ็ด
พอแล้ว
เอ้ยพ่อ
แสนพอ
พอได้ใส่
อันนี้แม่
วางได้นิดนึงได้เด้อหาหายเนาะแม่นบ่พอแล้ว
เรา ได้สองล้านเลยลูกชายเรา
แป๊บเดียวหนึ่ง
อืม
ยังบ่ได้หมดเดือนสะ
ก็ได้ลูกก็ลูกให้ก็ลูกให้
ชื่อประแดกแป้งนัวเขาก็ไม่ได้ชื่อจัง
ก็ได้น้ำลูก
เกลือ
เว้าดังๆแน่
เออได้น้ำลูก
เว้าดังๆโลดนะมันบ่ได้ยินนี่ฮะ
โอ
ว่าเข้ม้แข็งคือเรา
เออเว้าเข้มแข็งน้องว่าใจ
อืม
นี่ทุกคน
อืม
พอกินเบิ่งดูฮะลองกินตัวแบบดิบๆภาษาแกะดูภาษา
แกะดูนะ
ความเข้ม
แต่
ภาษา
แข็ง
เหม็นนะ
แกะเรายังบ่เคยกิน
จักมีความยังไรเอ่ย
เอาได้
อืม
มันกุฏิเด้อเด้ออยากได้เกิบก็ยังบ่ได้เอามา
มีความมั่นคง
ไม่ตัดเลยพอ
จังหวะ
ตัดอีหยังนี่จับเอาแล้วเออดิ
แกะนะแกะออกไป
แกะเบิ่ง
แทงโลก
เออ รสชาติมันเป็นจังได เฮาก็ยังบ่เคยเด้
แซ่บแล้วเนาะแบน
ก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
เขาจ่ายเขาจ่ายในโทรทัศน์อันนี้พวกนักกีฬาเขาเขากินเขาผัดประมาณนักกีฬา
แห้ง กินแบน
ไม่เคยกินว่ะ
แต่ยังบ่ได้แช่เย็น
แซ่บ
เป็นจังได๋พ่อ
หวานแช่เย็นแห้งแซ่บ
แวนเออตัวนี้ตัวนี้บ่ได้เป็นอะไรเนาะตัวนี้หวานเนาะทุกคน
มันจะคือน้ำมะพร้าวเด้มันมี
เออ อันนี้แบรนด์รังนกแท้เออเออ
มันมีมันมีมีคือแกนมะพร้าวคือนวลมะพร้าว
แซ่บ
บ่
อืม เขาใส่
นี่แหละทุกคน เราก็ยังบ่เคย สามแสนห้ากับพันหนึ่ง
อืม
สามแสนห้าซื้อเมื่อวานนี่นะ
คักคักคัก
นี่แหละ
ไปใส่ตู้ไว้เด้อนั่งเด้อ
หลังจากที่เฮาลองใจคิดว่าเราว่าเอ้ยกูสิเอาห้าแสนเด้อลูกเด้อ
ลองเบิ่ง อืม
เราเห็นตุ้ย บ่เหลือ
หมดโต
แล้วหมดกุฏิแล้ว นี่แหละทุกคนเออพอเฮาก็บ่เคยกินแบนอะไรเนาะทุกคนเฮาก็ลองซื้อเบิ่งซื่อๆว่า เราจะกินเออยังให้เรากินนั่นแหละเราก็บ่เคยกินเฮาก็ยังบ่เคยกินทุกคน <laughs> แต่ว่า <laughs> อยากลองใจแม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เราไปเงินหนึ่งล้านเนาะทุกคนเออ <laughs> อยากลองใจเล่าเออที่แท้ก็ยังให้เล่าแหละทุกคน จังได้ก็สิให้เราอยู่แล้วเนาะอยากลองใจซื้อแต่เราอยากลองลองใจ แล้วก็ เฮาหาใหม่เนาะ เงินนะหาใหม่ได้เสมอเนาะทุกคนแต่ยังให้เรายิ้มซื่อๆเอาเงินให้เราเราจังบ่ บ่โศกบ่เศร้าเด้เว้ยมีเงินจ่ายหน่อยหนึงเออยังว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ เฮาก็บ่ได้มีดอกเฮาอยากให้ซื่อๆ เฮาก็เพราะว่าเฮามีแบบ ได้เงิน YouTube มาก็มีรายจ่ายบักหลายๆนะทุกคน หลายอีหลีได้ ยอมรับว่าหลายอีหลีโอ้ บ่มีเงินเก็บมีแต่เงินแบบ จ่ายอย่างเดียว ได้มาก็เบิด เก็บบ่ได้ จะมันเป็นหยังมันมีรายจ่ายหลายมันมีภาระหลายเนาะทุกคนบ๊ายบายเนาะ เบิ่งคลิปเฮาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะทุกคนเพราะว่า เบิ่งโฆษณาให้เฮาแฮงดีเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาซื้อแบรนด์มาให้พอแล้วเฮาเว้าแต่คลิปก่อนๆได้ซื้อไป เฮาบ่เคยพอเฮาบ่เคยกินเฮาก็เลยอยากลองซื้อซื่อๆเนาะ เฮาก็บ่เคยกิน มื้ออื่นเฮาก็สิไป หาอลิตาไปหาเห็ดเอ้ยไปไปมอบเงินวัดแล้วก็ไปอัน ไปปฏิบัติธรรมเนาะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เฮาก็บ่มีหยังให้พ่อแม่เฮาก็มีแต่ส่ำนี้แหละ หาได้แต่ส่ำนี้ ได้พอดีอันนี้ส่ำนี้ก็เอาไว้ใช้น้ำมันรถ